อันหนึ่งสองโหแป๊บนึงมัน หนึ่งสองสาม
ก็ยังไม่ได้ครับผ่านห้าวิแล้ว
เหรียญเหรียญอยู่ไหนวะ
ไม่มีเหรียญนี่มา
กูไม่หนาวจริง
เฮ้ยสองสามเริ่ม
เฮ้ยมึงถุยน้ำลายลงไปทำไมอ่ะ
เวรกรรมแล้วไอ้เหี้ยคนสุดท้ายลำบาก
ไม่คนหนึ่งเขาเป็นน้ำแข็งยูนิคอะแล้วดูของผมดิ ดูดิดูเขาแกล้งผมอะครับ
คุณเกิดมาเพื่อ
ลงเลยจับเวลาเลย ได้เปล่าได้เปล่าได้ได้ได้นี่นี่นี่เอาไม่ใช่ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราบ้านบอ
โอ้ย
วันนี้เราจะมา
ทาลมหนาวหน่อย
ใช่งมเหรียญคลายหนาว
ครับผม
นะครับจะมีเหรียญทองนี่แบบนี้ซื้อที่เซเว่นมาทั้งหมดสิบสองเหรียญ
เยอะแยะมากมาย มีเหรียญเล็กเหรียญใหญ่นะ
อ่าเหรียญเล็กเหรียญใหญ่สิบสองเหรียญนะครับจะใส่ไปในถังน้ำแข็งนี้นะครับ นี่ถังน้ำแข็งมีน้ำแข็งอยู่โอ้โหโคตรเย็นเลย
แค่นี้ก็เย็นแล้วเนี่ย
ถังน้ำแข็งนะครับ ใส่เลยใส่ลงไปก่อน ใส่กระจายไว้
เออ
แล้วก็ คือโอ้โห
แล้ววันนี้อากาศหนาวนะ
แล้วก็ คือ จะเอาหน้าดำลงไปทีละคนต้องใช้หน้าต้องใช้ปากอะคาบเหรียญขึ้นมาใครคาบได้มากสุดคือผู้ชนะ ใครคาบได้น้อยสุด
ต้องไปยืน ในน้ำแข็งหนึ่งนาที
คาบ คาบเสร็จนี้ต้องขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคาบแล้วอย่างนี้มัน
ใช่
อ่าใช่
เหมือนการเอามือแล้วเอามืออย่างนี้
ไม่ใช่คาบแล้วเอามือจับห้ามเอามือจับเลยนะเอาหน้าลงอย่างเดียว
ต้องขับขึ้นมาก่อนแล้วถึงเอาแบบเอาไว้ที่มือนะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่เพราะเราจะเอามือไว้อย่างนี้
ถ้าพ้นน้ำมาเราเอามือได้เอามือหยิบได้
อ่า โอเค
เอามือหยิบออกจากปากขึ้นมา
อ่า
ใครทำได้มากสุดเป็นผู้ชนะ
โอ้ยเย็นเลยเนี่ย
ใครได้น้อยสุดไปยืนในเนี่ยน้ำน้ำเย็นๆเนี่ยเย็นมาก หนึ่งนาทีนะครับ
มา
มาแล้ว
โอนให้ออกก่อนว่าใครเริ่มคนแรกกำแบอ่ะ
กำแบดีกว่า กำแบใครแปลกประหลาด
แปลกประหลาดโดน คนแรก
ไปเลยคนแรก อ้าว <laughs> คนแรก
อ้าว คนแรกอ่าคนสองกำแบ
อ่ะกำแบ อ่ะของสอง
อ่าคนสอง
นี่ชมมา
แพ้คนสุดท้าย
โอ้โห
โอ้ยผมคนสุดท้ายครับผม
โอเคนะ
ตายแล้ว
ไอ้เติมน้ำแข็งหน่อยดีกว่า
น้ำแข็ง
แค่นี้ก็หนาวนะ
เอ้ย
แค่นี้ก็เย็นเจี๊ยบแล้วนะ
คือสามสิบวิ นะครับจับเวลาสามสิบวิ ถ้าเอาหัวขึ้นมากดหยุดเวลาไว้ จะเริ่มนับใหม่ คือไม่ได้เริ่มนับใหม่นับต่อสมมติเอาลงไปแล้วสิบวิขึ้นมา
หยุดเวลาอ่า
กดหยุดเวลา ให้มันครบสามสิบวินะครับ มาสามสิบวินะ
ไป
เอาแล้วไปเลยครับ
โอ้โห
ยัง
พอแล้วอยู่ที่ตัวคุณแล้ว
ยังนะยังยังไม่กดนะเวลา
หนึ่งสองสาม
อ่าเวลาเริ่มหยุดหยุดหยุด
ไอ้เหี้ยคือเหรียญแม่งอยู่ตรงหน้าเลยนะเว้ย
แต่มันลงไปแล้วมันเย็นนะ
หนาว
เฮ้ยดึง
คือเอามือลงไปได้ใช่ป่ะแต่ห้ามเอามือจับ
เออไม่หรือมือก็ห้ามลงอย่างนี้ไปแต่หน้าเลย
เอาเหรอ อันหนึ่งสองโหแป๊บนึงมัน หนึ่งสองสาม
ก็ยังไม่ได้ครับผ่านห้าวิแล้ว
เหรียญเหรียญอยู่ไหนวะ
ไม่มีเห็นนี่มา
กูแม่งหนาวจริง
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอีกแค่ยี่สิบห้าวิเอง
ไกลแล้ว
หน้าเช้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย หนึ่งสองสาม
ไป
เพิ่งจะเจ็ดวิมันไปน่าจะไป
เฮ้ยมึงเป็นอะไร
หนาวหนาว
น่าจะไป
อยากยา
เย็นสมองเลย เฮ้ยแม่งคาบยากจริง
อยากอะ
กันลง
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ต้องกดหยุดเวลาเรามีแค่ให้สามสิบวิเนี่ย
อืม
อย่างนี้เลยวะ
เออ
มีสามสิบวิเนี่ยมึงจะคาบได้หรือไม่ได้ไม่รู้
ไม่งั้นตายเพราะนี่เพิ่งเจ็ดเจ็ดวิเอง
เจ็ดวิ ให้อะ
เออกูไม่น่าคนแรกเลย อ่ะ หนึ่งสองสาม
อ่ะ กดยาวเลยบัง เดี๋ยวมึงทำอะไรเมื่อกี้นะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย เอาให้มันตั้งไว้หน่อยได้ไหมคือมันคาบยากมากเลยเว้ย
มึงจะตั้งยังไงเนี่ยนะมึงบ้ามึง
หูอื้อไปหมดเลย
เราไปสิบสี่แล้ว
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วอีกห้าวิเร็วเร็วเอาสักเหรียญหนึ่ง
ไม่ได้หมดเวลา
หมดเลยหมดเลย
หยุดครับ
โอ้
พี่โบ๊ทมันทำไม่ได้เลย
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
โอ้
โอ้ยมือ
ได้
เด็กๆเสียใจนะทำอย่างเงี้ย
หัวหน้าช่องด้วยอ่ะ
อย่างนี้เด็กๆเสียใจหัวหน้าช่อง
กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ทำไม อาการเป็นไงอาการเป็นไง
คือแม่งปวดสมองไปหมดเลยนะเว้ย เอาลงเลย
ไปคนที่สอง
คนสองคนสองเลยผมศูนย์คะแนนนะครับมาครับคนที่สอง
สองสี่สองสี่
อ่า มา หนึ่ง สองสามเริ่ม
เอ้า
ยังไงวะ เฮ้ยเขามายังไงวะ
เฮ้ยทำไมได้เยอะจังวะ
ของจริงของจริงว่ะ
อ๋อ
เวลาผ่านไปสิบหกวิแล้วนะฮะสิบเจ็ดวิสิบแปดวิ โอ้ย
พอแล้วได้ป่าวะ
ของจริงว่ะของจริงว่ะ ยังไม่หมดเวลานะ
เอาเอาให้มันหมดเอาให้มันหมด
ยังไม่หมดเวลานะตอนนี้
โอเคสามสิบวิละ
โอเค สามสิบวิ
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้กี่เหรียญ
ห้าเหรียญ
ห้าเหรียญโอ้ขึ้นเป็น
โอ้โห
โอ้
ผู้นำเลยนี่หว่า
ยของจริงของจริง
โอ้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้บังนำเป็นที่หนึ่งนะฮะได้ห้าเหรียญ
ห้าเหรียญ บางห้าเหรียญครับ
ครับผม
โอเคคนที่สามครับ
เอานะฮะนี่คนที่สาม
จับเวลาเลยสามสิบวิ
หนึ่งสองสามเริ่ม
เฮ้ยมึงถุยน้ำลายลงไปทำไมอ่ะ
เวรกรรมแล้วไอ้เหี้ยคนสุดท้ายลำบากสุดแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวทำไม
ทีหลังอย่าถุยดิ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะลงมาทำไม ไม่ได้ไอ้สัตว์
หนาว
คนสุดท้ายยังไม่ได้เล่นเลย
เอามาเอามา
เวลาเหลือสิบวิ
ไม่ไหวแล้ว
เวลายังเหลือเวลายังเหลือ
มึงได้เหรียญหนึ่งมึงชนะกูเลยนะเว้ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหวแล้ว
แพ้ดีกว่า
หมดเวลา
โอ้ย
อ้าวกี่ไม่ได้สักเหรียญเลยแล้วดูสภาพมันดิ
อ่อนนะนะ
โอ้โหแล้วบอกสุดในรุ่น
เออ
โธ่
รอบสุดท้ายบอลลูนครับเฮ้ยพี่อ้นเอาน้ำแข็งมาใส่ให้รุ่นหน่อยดิ
เฮ้ยได้เลย
ขอหนาวหนาวครับร่างกายแบบมันร้อนมันร้อน
เอาไหนเอา เอากักมากักเลยมา เออ
เดี๋ยวเรียงเหรียญให้
เอาไป
พอแล้ว
มา
เอาอีกสักขันไหม
อืมเดี๋ยวมันเย็นโอ้เมื่อกี้คนหนึ่งคนหนึ่งคนสองเขาเย็นกันหมด
แล้วนึงวันนึงวันนึงวันนึง เออ
เฮ้ยบังหัวแตกเลยนะ
เอาอีกกั๊กหนึ่งไหม
มันก้มลงไปมันหัวแตกนะอันเนี้ยไอ้กั๊กอะ
เออลงเลยกลัวหัวแตกทำไมอ่ะ
ไม่คนหนึ่งเขาเป็นน้ำแข็งยูนิคเนี่ยแล้วดูของผมดิ ดูดิดูเขาแกล้งผมอะครับ
คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ลงเลยจับเวลาเลย
ขอหนาวหนาวครับร่างกายแบบมันร้อนมันร้อนขอหนาวหนาวครับร่างกายแบบมันร้อนมันร้อน
จับเวลาเลยคุยเยอะ
นะ
เออ
พร้อมนะครับ
หนึ่งสองสาม ลงเยอะๆดิไอ้ไอ้ไอ้ ได้เปล่าได้เปล่าได้ได้ได้นี่นี่นี่เอาไม่ใช่นี่หว่า
เอาไม่ใช่ สองนาที
กูบอกแล้วเย็นสมองเลยสัตว์
แม่งของจริงไอ้สัตว์
โอ้แล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกถึงไหนรุ่น
เอาเร็วๆสิบวิแล้วเก้าแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
นะฮะเอาละเอาละ
กูบอกแล้วเย็นสมองเลยสัตว์ ได้มันอ่ะ
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
บอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย็นสมองเลย
ขอหนาวหนาวครับร่างกายแบบมันร้อนมันร้อน ไม่เว้ยเมื่อกี้เขาปากเรียบร้อยแล้วแล้วจะขึ้นอ่ะพอตอนกูจะขึ้นนะ ไอ้เหี้ยแม่งเสือกออกจากปากไอ้สัตว์เลย
มาสามคนคือร่วมกันรับผิดชอบคนละขา โอเคปะ
โอเคขาคนละขา
หนึ่งนาที อ่า เดี๋ยว
เพิ่มเพิ่ม
เจบทลงโทษนะครับสำหรับผู้แพ้ขาจุ่มแต่ลงพร้อมกันไม่ไหว นะครับก็เลยเดี๋ยว
ไป คนละขา
คนละหนึ่ง หนึ่งนาทีนะ
หนึ่งนาทีพร้อมกัน
แต่ก่อนนะครับ หนึ่งนาทีครับอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปครับ
โอ้โห
ไอ้ที่ขาลงขาลงไปสิเออ
ขาลงนี่ไอ้เหี้ยเขาจะได้จับเวลา โอ้ยสัตว์ โอ้
เก้าวิ่งครับสิบเอง
เฮ้ยหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาก่อน
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดไม่ได้ไม่หยุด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  เอาเลยเอาเลยเอา
นี่คนจริงดูดู ความเย็นทำอะไรเขาไม่ได้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ห้าแล้วครับ
ไอ้กี้ไม่เอาจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยขาซีดแล้วอ่ะมึงอ่ะ
ไม่ไหว
อาจจะขาดแล้วกูไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อ ไอ้กูเปลี่ยนขาก่อน
กี่ไหว
เราเลย
เฮ้ย
สิบวิสิบวิ สิบวิสิบวิ
เฮ้ยอีกห้าวิทนหน่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทนไว้ทนไว้
ใกล้แล้วแล้วแล้ว
ไปครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
น้ำไหน
น้ำอะไรครับ
น้ำแบบ
โอเคเนี่ย
ขาไปหมดแล้วกู
ไอ้เหี้ยกูจะมีไข่พวก เฮ้ยไอ้กี้แม่งของจริงเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย ช็อกโกแลตแข็งอ่ะ ไอ้สัตว์เย็นไม่เย็นอ่ะช็อกโกแลตแข็งอ่ะ โอ้
ไอ้เหี้ยปัญหามากเลย
ขึ้นขึ้น
เอ๊ะดูช็อกโกแลต
แข็ง
แข็งโป๊กอ่ะช็อกโกแลต
แข็งโป๊กอ่ะ
แข็งโป๊กอ่ะ
มันเย็นนะมันเย็นแบบโอ้
ผักยังไม่แตกกันดูดิ
โอเคครับ
โอ้ยแข็งเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว เอาหึง
โอเค
โอเค
ครับผม
คนคนชนะก็คือบังนะครับ
ชนะอีกแล้ว
ส่วนเราสามคนก็ไม่ได้สักเหรียญเลย
ไม่ได้
แม่งปวดสมองชิบหาย
โอ้โหพวกเราไม่กระจอก
เออโอเคชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์นะครับกด sub กด subscribe ด้วยแล้วก็ อยากให้พวกเราทำอะไรคอมเมนต์มานะครับ
อย่าลืมนะครับสนใจเสื้อบ้านบอสั่งได้ที่ลิงก์แฟนเพจ Facebook ของบ้านบอนะครับ
คอลเลกชันใหม่กำลังมาครับ
ครับผม สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่นานไปหน่อยก็จะเป็นแบบนี้แหละ